สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาสิมาทำเมนู ยำผ้าขี้ริ้วนะคะ เอ้ยบ่แม่น ลาบผ้าขี้ริ้ว อันนี้ก็ ลวกแล้วนะคะ อันนี้ลวกเสร็จสุกแล้วนะคะเนี่ย สิประมาณครึ่งโลมั้ง ก็สิมีส่วนผสมก็จะมี ใบมะกรูด อันนี้นะคะ หั่นเสร็จแล้ว แล้วก็ ผักชีไทยว่าเขาเอิ้นคนไทย แต่ว่าบ้านเฮาเอิ้นผักหอมป้อม แล้วก็สิมีหอม แล้วก็มีพริกสดหั่นเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือส่วน แรกเฮาสิใส่ข้าวคั่วไว้เลย อันนี้คือตามใจชอบ ข้าวคั่วก็สิหอม แล้วก็พริกป่น สูตรอันนี้ บ่ตายตัวเด้อ ซิมไปเรื่อย ซิมไปปรุงไป ผงนัวนี่ค่ะบ่ได้เลยหามเบิ่งเด้อ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ต่อไปก็ ใส่น้ำปลา ถึงใส่หลายมันสิเค็ม เท่ากับจั่งซี้ อันนี้เป็นการลาบแบบบ้านๆ อีสานเขาพาลาบกัน ฮ้อนหลาย ลวกอันนี้แล้วเหงื่อแตกเบิดเลย เหงื่อแตก เหงื่อแตก ตอนกะสิโคโลเคเล จะจักอยู่บ่คำว่าโคโลเคเล ว่าในซิมเนาะตอนนี้ โอ้ยน้ำลายแตกว่ะ เป็นตาแซ่บ ถ้าเขาได้ลงมือเองนี่แซ่บโลด แล้วก็จะใส่ผักลงไป เพิ่มความหอม บ่ให้มันคาว มันก็บ่คาวดอกละว่า โคเล่โคเล่ โคเล่ให้เข้ากัน บักนาวบ่มีบ่ต้องใส่ดอก ขออนุญาตซิม เบิ่งนะพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว ลาบแบบบ้านๆง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วพี่น้อง ไปกินนำกันเลย สวัสดีค่ะ มาพบกับฟ้าใส พาเพลินสไตล์บ้านๆนะคะ มื้อนี้เฮาก็สิมากิน อิหยังก่อนล่ะ ลาบผ้าขี้ริ้ว ลาบผ้าขี้ริ้วที่เฮ็ดไปว่าหั้นนี่ล่ะ มื้อนี้ก็สิขออนุญาตใส่มือเนาะพี่น้อง โซยแซ่บๆจักบาท สิมีข้าวเหนียว นึ่งข้าวเหนียวเป็นกระติบ นี่เด้อ เปิดกระติบเลย ลงมือเลยพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่าง โอ้ย ฮ้อน เห็นบ่ล่ะ ขออนุญาตใส่จาน จะสิแนมเห็น ก็กินไปเลย กินคำใหญ่ๆ ผักข้อยก็สิมีแต่บักแตง ข้อยบ่ค่อยกินผักปานใด บ่ต้องตื่นคำเขาข้อยเด้อ แบบแซ่บบ่นี่แหม ข้อยได้ลงมือเองเนี่ย คักขนาดเลย น่ากิน กรอบ ใช้มือแบบบ้านๆ น่าแซ่บ อร่อยเนาะ มาใส่บ่เผ็ด เผ็ดเลย มาเด้อ อันนี้ลวกเป็นกับแกล้มก็แซ่บเด้อ ยำก็สิแซ่บเด้อ แล้วมื้อข้อยซื้อมายำใหม่อยู่ อันนี้ข้อยซื้อมาครึ่งโลมาลาบซื่อๆ เบิดแล้ว ตอนนี้โคโลเคเล อยากคือบอกโคโลเคเล เป็นภาษาอีสาน กินแล้วก็นอนพี่น้อง พักผ่อนกายา คลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ไปกดติดตามในช่อง YouTube ฟ้าใส พาเพลินสไตล์บ้านๆด้วยนะคะ ไปแล้วเด้อ โอเค ขอไปกินน้ำก่อน บ๊ายบาย